สิ่งที่มันล็อกเราอยู่คือความเชื่อ และอะไรคือความเชื่อเรา สิ่งที่เราพูดซ้ำๆและเรารู้สึกกับมัน OMG เราล็อกว่าเราเป็นคนดวงซวยใครล็อกเรา ถ้าเราไม่ล็อกแล้วเราจะเชื่อได้ไง ถ้าเราไม่เชื่อแล้วเราพูดซ้ำทำไม แล้วเรารู้สึกทำไม ความเชื่อประกอบด้วยความรู้สึกคำพูดภาพ จินตนาการ ใช่เลยมันเป็นแบบนั้นแหละ ตอกย้ำซ้ำซากนั่นคือความเชื่อแต่คำถามคือแล้วเราเชื่อด้านไหน สมฤดีตอบค่ะ อีเจตาเหรอคะเชื่อว่าชาตินี้คงรวยไม่ได้ ใครบอกอีเจตาตอบตัวเอง นั่นคือภาชนะแห่งความเป็นไปไม่ได้ฮะในไหของอีเจตาในสมองของอีเจตาแม่งมีแต่คำว่าเป็นไปไม่ได้ความซวยความอะไรเติมแม่งทุกวันแม่งเอ้ยเศรษฐกิจก็ไม่ดีแม่งกูซวยแม่งเจ้าหนี้ทวงกูจังแม่ง